นะครับวันนี้ลูกค้ามาดูของโซนของผมนะครับ ได้หลายอย่างเลยได้กันดีดด้วยเนี่ย วันนี้ใส่รถได้นะครับกันดีดสภาพสวยเลย ครบครบได้คอท่อคอบอมด้วยเนี่ย เป็นสแตนเลสแท้นะครับ คอบอม ได้คาบู นี่คาบูอะไรเว็บ100เลยครับใช่ไหมครับหรือ125วันเนี้ย
100ครับ
นี่ได้ของเพียบเลยคอทงคอท่อ เดี๋ยวขอติดราคาให้ก่อนนะครับทีนี้ แป๊บหนึ่ง หมดนี่ จะมี เดี๋ยวนะ อันนี้ขอ100สมมตินะ100บวก อันนี้ผมขอ200ได้ครับอันนี้200อันนี้เรือม อันนี้60 บาท ไปก่อน60ยังมีพอ2พอ อันนี้ตอนนี้ขอ150 150ทั้งหมด510 บาทครับ
โน่นด้วย
ก็นี่อีก นี่ อันนี้สองอย่างนะครับโอเคเดี๋ยวให้น้องบอกให้ โอเค